มีสวิงไหมครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
วันที่ห้าใครตกปลาไม่จุใจต่อด้วยมิดไนท์ได้เลย บ่อของเราคือบ่อตกปลาสถานบันเทิง จะเปิดแมตช์สำคัญในวันเสาร์ที่ห้า ตกปลาเก๋าร้อยกิโล ด้วยค่าคัน สามร้อย บาทเท่านั้น ด้วยเหยื่อปลอมล้วนๆ ห้ามเหยื่อสด ห้ามกระชากปลา บ่อของเราจะปล่อยปลาเก๋าให้ในวันที่ สี่ กรกฎาคมก็คือวันศุกร์นี้นะคะ สามารถติดตามเราได้จากการไลฟ์สดในวันศุกร์ได้เลยค่ะ วันที่ห้าใครมาถึงตอนเช้าหกโมงสามารถลงคันได้เลยนะคะ ประตูบ่อจะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราแจ้งหน้าเพจให้อีกครั้งหนึ่ง บ่อของเรามีพื้นที่ขนาด หกสิบ ไร่ มีป่ารกทกเต็มไปหมด ใครตีไกลมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าครึ่ง เอ๊ะ หรือว่ามันจะกินใกล้ๆนะ แล้วแต่จ้า เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะคะ การเดินทางก็ไม่ยากเลย สามารถคีย์เข้าไปได้เลยบ่อตกปลาสถานบันเทิงใน Google Map สามารถเดินทางถึงหน้าบ่อเราได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญปลาที่ได้ทุกตัวทุกกิโลทุกสิ่งอย่างไม่ต้องชั่งแล้วจ่ายเงินให้กับบ่อเพิ่มแต่อย่างใด ลูกค้าได้กี่ตัวเอาออกไปให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว บ่อของเรามีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่ายมีห้องน้ำบริการให้สามารถจอดรถได้ที่หน้าบ่อได้เลย แล้วเราจะเจอกันนะคะที่แมตช์ปลาเก๋าวันที่ห้ากรกฎาคมนี้แล้วเจอกันนะคะบ่อตกปลาสถานบันเทิงบ๊ายบาย